ไป ไหนอ่ะ
หนึ่ง
อ่ะ ไป ไปไปไป ไปเลยไปได้ยัง ไม่มีชนหรอกไปไปไปวิ่งไป เอาวิ่ง ไปอีก เอาไปวิ่งได้ยังของขวัญ ไปเลย แล้ว ระวังรถไปเลยวิ่งไปเลยโอ้รถมาคนก็เดินอีก ปิดก่อนได้ไหม เอ้ยไปวิ่งกันเร็วไปวิ่ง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  เร็ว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  อ้าว
ได้อยู่ได้อยู่
ระวังรถ
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นไรพันกัน อ้าวหนูรถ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 หนูเธอมาทางนี้ก่อน วิ่งอ่ะวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา อ่ะวิ่งมาเลย เอ๊ะ อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไป อ้าว อ้าว
โอ้โหโอ้ย เออเออขึ้นไหม
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่ขึ้น
สองพันเหนื่อยไหม
ยัง
เหนื่อยไหม